เยือกเย็น สุขุม คุมแดนกลางแบบไร้รอยต่อ การตัดเกม การดักบอลทำได้เยี่ยม กล้าเลี้ยง กล้าลุย จังหวะจ่ายเป็นจ่าย จังหวะยิงเป็นยิง เปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกได้รวดเร็ว เมื่ออยู่ในแผนที่ชอบและบทบาทที่ใช่ ไรอัน กราเฟนแบร์กก็ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลในทันทีตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ กองกลางที่คล็อปป์ซื้อ แต่ชล็อตปรับแต่งจนเป็นตัวเทพ ไรอัน กราเฟนแบร์ก ไรอัน จิโร่ กราเฟนแบร์กเกิดที่อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ เดือนพฤษภาคมปี 2002 พ่อและแม่ของกราเฟนแบร์กมาจากประเทศซูรินาม ซึ่งเป็นประเทศเล็กๆ บนชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกาใต้ กราเฟนแบร์กเป็นน้องคนสุดท้องในพี่น้อง 3 คน และทั้ง 3 คนก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนกันซะด้วยครับ แต่พี่ชายทั้งสองคนของไรอัน กราเฟนแบร์กนั้น มีเส้นทางการค้าแข้งที่ไม่โดดเด่นขนาดนั้น กราเฟนแบร์กซีเนียร์ผู้เป็นพ่อเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนครับ และมีประสบการณ์ทำงานในแผนก FA ของหน่วยธุรกิจที่ ING ในอัมสเตอร์ดัม นอกจากนี้ครับยังเป็นคณะกรรมการของสโมสรฟุตบอลสมัครเล่นในเนเธอร์แลนด์อีกด้วย และอีกคนหนึ่งครับที่คอยสนับสนุนกราเฟนแบร์กอยู่ตลอด คือคุณแม่อาริธา ที่ก็เคยเป็นนักฟุตบอลสมัครเล่นเหมือนกับคุณพ่อ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวนักกีฬาเลย คุณพ่อและคุณแม่จึงเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กราเฟนแบร์กหลงใหลในฟุตบอลเหมือนกัน ไรอันใช้เวลาในวัยเด็กทั้งหมดไปกับการเล่นฟุตบอล เขาเคยเล่นให้กับเซเบอร์เกีย ซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรที่ส่งผู้เล่นดาวรุ่งจำนวนมาก ไปสู่สโมสรฟุตบอลอาชีพ เมื่ออายุ 8 ขวบกราเฟนแบร์กก็ได้เข้าร่วมอะคาเดมี่ชื่อดังของอาแจกกราเฟนแบร์กใช้เวลาเพียงไม่นานครับในการพัฒนาตัวเอง ฝึกฝนทักษะต่างๆ และโชว์ฟอร์มได้ดี จนประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของอาแจกด้วยอายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น และได้จารึกชื่อตัวเองว่าเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ลงเล่นในเอเรดิวิซีลีกด้วยอายุเพียงแค่ 16 ปีกับ 130 วันเท่านั้นกราเฟนแบร์กมีรูปร่างสูงใหญ่ครับและแขนขาเรียวยาว แต่กลับไม่ได้เก้งก้างเลยในการเล่นกับบอลการครองบอลการไปกับบอลการเปลี่ยนจังหวะเกมจากรับเป็นรุกเทคนิคที่ยอดเยี่ยม ทั้งการยิงและการจ่ายบอลตำแหน่งการเล่นสไตล์การเล่นก็ทำให้หลายๆ คนเนี่ยมองว่ามีความคล้ายคลึงกับพอล ป็อกบาแต่เป็นในเวอร์ชั่นที่อัปเกรดขึ้นมากราเฟนแบร์กเริ่มได้เล่นทีมชุดใหญ่ของอาแจกมากขึ้นเรื่อยๆครับโดยการผลักดันของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของอาแจกในเวลานั้น เพื่อให้ขึ้นมาทดแทนกองกลางตัวหลักที่ย้ายออกจากทีมไปอย่างดอนนี่ฟันเดอร์เบกและเฟรงกี้เดยองกราเฟนแบร์กก็แสดงให้เห็นทันทีว่าเขาคือของจริง ด้วยอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น แต่กราเฟนแบร์กก็ได้พิสูจน์ตัวเองครับว่าเขาเนี่ยสามารถเป็นตัวจริงของอาแจกและเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในเอเรดิวิซีลีกแล้วในเวลานั้นกราเฟนแบร์กพัฒนาทักษะฝีเท้าของตัวเองที่อาแจกครับเริ่มลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ และโชว์ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมขึ้นเรื่อยๆ จนไปเข้าตาเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากเยอรมัน จนในที่สุดครับไรอันกราเฟนแบร์กก็ได้ก้าวสู่อีกขั้นของอาชีพนักฟุตบอลด้วยการย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกด้วยราคา 18 ล้านยูโรเท่านั้น ที่บาเยิร์นกราเฟนแบร์กต้องเจอกับการแข่งขันที่สูงในตำแหน่งกองกลาง เขาได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้นทางด้านความแข็งแกร่ง การจ่ายบอล การยิงให้ดีขึ้น แต่ด้วยเวลานั้นบาเยิร์นมิวนิกมีกองกลางอย่างโจชัวคิมมิชและเลออนกอเรสกาที่เป็นกองกลางระดับโลกทำให้กราเฟนแบร์กไม่สามารถเบียดได้ จนต้องนั่งที่ม้านั่งสำรองอยู่บ่อยครั้งทำให้ในฤดูกาลต่อมากราเฟนแบร์กได้ย้ายทีมอีกครั้ง และในรอบนี้ได้ย้ายมาลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวสูงถึง 38.5 ล้านปอนด์เพื่อเข้ามาทดแทนการขาดหายไปของฟาบินโยและจอร์แดนเฮเดอร์สันที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไป ในฤดูกาลแรกของกราเฟนแบร์กกับลิเวอร์พูลครับต้องใช้เวลาปรับตัวเพื่อให้เข้ากับจังหวะและระบบการเล่นของทีมอยู่เหมือนกัน แม้จะไม่ได้เป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลได้ลงตัวจริงบ้างสำรองบ้าง แต่ก็ถือได้ว่าได้รับโอกาสอยู่เรื่อยๆ จากนัดแรกจนจบซีซั่นความมั่นใจและฟอร์มการเล่นของกราเฟนแบร์กก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับกราเฟนแบร์กลงเล่นทุกรายการไป 38 นัดทำได้ 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์มาในซีซั่น 2024-2025 ลิเวอร์พูลในยุคใหม่ในมือของอาร์เน่ ชล็อตการเข้ามาของชล็อตครับมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างทั้งรูปแบบการเล่นและระบบการเล่นที่ชล็อตจะใช้แผน 4-2-3-1 เป็นหลัก ซึ่งแตกต่างจากยุคของเจอร์เกนคล็อปที่ใช้แผน 4-3-3 เป็นหลัก ในระบบ 4-2-3-1 ของอาร์เน่ ชล็อตกราเฟนแบร์กมีการปรับตำแหน่งของตัวเองจากกองกลางเบอร์ 8 ที่เน้นเกมรุกเป็นหลัก ถอยลงมาเป็นกองกลางเบอร์ 6 ยืนคู่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และเหมือนจะทำให้กราเฟนแบร์กค้นพบตำแหน่งที่ใช่สำหรับเขากราเฟนแบร์กโดดเด่นขึ้นอย่างชัดเจนครับในตำแหน่งคู่กองกลางทั้งเกมรุกและเกมรับ สิ่งที่กราเฟนแบร์กทำได้ดีก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แถมยังมีทักษะการเล่นเกมรับที่ดีขึ้นอีกด้วยกราเฟนแบร์กในตำแหน่งคู่กองกลางโดดเด่นอย่างมากทั้งการตัดเกม การดักบอล การพาบอลไปกับตัว เปลี่ยนจังหวะเกมรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็ว การจ่ายบอลก็ดี ยิงประตูก็ได้ การที่ยืนเป็นคู่กองกลางทำให้กราเฟนแบร์กมีอิสระในการเล่นมากขึ้นเพราะมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คอยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมทำให้กราเฟนแบร์กได้รับความไว้วางใจจากอาร์เน่ ชล็อตให้ลงเล่นเป็นตัวจริงในทุกเกม premier league และในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกราเฟนแบร์กโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในศึกแดงเดือดที่ต้องบุกไปเยือน manchester united ถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดกราเฟนแบร์กโดดเด่นมากครับตลอดทั้งเกมประตูขึ้นนำกราเฟนแบร์กเป็นคนดักบอลของคาเซมิโลก่อนจะพาบอลขึ้นมาจ่ายให้โมซาลาเปิดให้หลุยส์ดีอาร์สโหม่งเข้าไป ไหนจะเป็นการดักบอลตัดบอลจ่ายบอลสวยๆก็ทำได้หลายจังหวะ ทุกๆเกมที่กราเฟนแบร์กลงเล่นนะครับเขาจะโชว์ให้เราเห็นถึงทักษะการเล่นบอลที่เนียนตาคาร์ดบอลของเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ความนิ่ง ความเยือกเย็น ความกล้าเล่นที่เพิ่มขึ้น สไตล์การเล่นของกราเฟนแบร์กทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคน นึกถึงเตียโก้และไวนาดุมจากตัวของเขากราเฟนแบร์กในมือของอาร์เน่ ชล็อตเหมือนเป็นการค้นพบครั้งใหม่ จากนักเตะเดิมของลิเวอร์พูลเพียงแค่ปรับตำแหน่งจากกองกลางเบอร์ 8 ไปยืนเบอร์ 6 ก็ทำให้กราเฟนแบร์กเหมือนได้เกิดใหม่ในเวอร์ชั่นที่โหดกว่าเดิมมากโดยระบบของอาร์เน่ ชล็อตที่มีการ pressing เป็นระบบ มีการทดแทนตำแหน่งกันอยู่ตลอดเวลาทำให้กราเฟนแบร์กจะมีอิสระในการเล่นมากขึ้น จนทำให้ตอนนี้กราเฟนแบร์กกลายเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของลิเวอร์พูลและเป็นส่วนหนึ่งที่พาลิเวอร์พูลบินสูงครองจ่าฝูงอยู่ในตอนนี้ด้วยการที่มีเกมรับที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเพิ่งเสียไปแค่ 2 ประตูในลีกการที่เจอร์เกนคล็อปซื้อกราเฟนแบร์กมาในราคา 38.5 ล้านปอนด์ในเวลานั้นหลายๆคนก็อาจจะมองว่าแพงเกินไป แต่พอมองในตอนนี้หลังจากอาร์เน่ ชล็อตปรับแต่งกราเฟนแบร์กใหม่ จนเขากลายเป็นหัวใจหลักในแดนกลางไปแล้ว ก็คงบอกได้ว่าค่าตัวที่จ่ายไปได้กราเฟนแบร์กมานั้น มันคุ้มแสนคุ้มเลยครับกับฟอร์มการเล่นของเขาในเวลานี้ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ